พลื้อเลยไปโต๊ะพอเยียวรู้ ใจไม่โต๊ะวัวใจโต๊ะวัวใจเปลือเมียกูดมยานถึงพอเยียวนู่น
กว่า 30 ปีแล้วที่ทายาทตระกูลชูสุวรรณไม่ได้จัดงานบุญใหญ่เช่นนี้
ไม่ตาย เชื่อว่าเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลทุกหมอ
นี่คือโอกาสดีที่ญาติพี่น้องได้กลับมาพร้อมหน้าเพื่อร่วมสมโภชพระเพลาเอกสารเก่าซึ่งจดจานเรื่องราวของชุมชนและกัลปนาให้กับวัดเขียนบางแก้วมาหลายร้อยปีโดยคนในตระกูลนี้เป็นผู้สืบทอดรักษา
ขอเดชะใต้กว่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมควรมิควรได้โปรดเกกาทุกกระหม่อม หม่อมฉันสวดมนต์และก็ภาวนาอยู่ตลอดยินดีพระกุมารีตาดำ ไม่มีจะทำจะแน่
ค่ำคืนนี้มีหนังตะลุงที่สมาชิกในตระกูลร่วมลงขันจัดหามหรสพมาสมโภชพระเพลา
อีกหนึ่งวันแล้ว คนเรากำลังเดินทางเข้าสู่ความตาย และอย่าแน่คนเรา ทำมาหากิน
รู้เจ๊กับใบใจนี่ในเนี่ยเห็นนี่ใบใจเปิดไม่เคยเห็นแบบนี้นะนี่ใบใจนี่เนี่ย ตั้มแต่คนตั้มเด็กเราโพอย่างนั้น ตั้ม ซึ่งแบบโพเตี้ยเด็ก ช่วยไปเถอะ
รู้ว่าเป็นเพลาเป็นหนังสือแต่ว่าตาหลวงตาเพลาเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นเจ้าของหนังสือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวของเราได้ เคารพบูชามาตั้งแต่ จำความได้คือเราก็มีห้องตาหลวงตาเพลาแล้วเราเวลาบนบานไปไหน เวลาไปไหนเราก็จะอธิษฐานว่าให้ตาหลวงตาเพลาคุ้มครองรักษาว่าลูกหลานอะไรเงี้ยค่ะ
จากที่เคยบูชาห้องเก็บพระเพลาที่เคยว่างเปล่าวันนี้ทายาทได้มีโอกาสอ่านพระเพลาที่สำเนามาจากฉบับจริงซึ่งเก็บรักษาไว้ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นครั้งแรก กว่า100 ปีที่เอกสารสำคัญต้นฉบับพงศาวดารเมืองพัทลุงถูกเก็บรักษาในฐานะเอกสารเก่าของชาติที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ซึ่งอันนี้ก็เรือมาไว้ตรงตำนี้ตรงหน้าต่าง
ตัวเรือว่ายกว่านี้
ก็เรือมาออกไปต่างประเทศบางแก้ว
มันออกกว่านี้
บริเวณนี้คือท่าน้ำริมคลองบางแก้วในความทรงจำของชาวบ้านที่เล่าต่อกันมาว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนำเรือมาเทียบท่าที่นี่เพื่อขึ้นไปขอตำรากัลปนาฉบับวัดเขียนบางแก้วหรือว่าเพลานางเลือดขาวไปเก็บรักษาไว้ที่หอพระสมุดวชิรยานหรือว่าหอจดหมายเหตุแห่งชาติจากสายตระกูลผู้รักษาพระเพลาเมื่อ104 ปีที่แล้วค่ะ
นี่เครื่องรับของ
วันวานครั้งยังเด็กที่เคยบูชาพระเพลาในนามตาหลวงตาเพลายังคงชัดเจนในความทรงจำของถาวรมณีอ่อนทายาทวัย 72 ปี แม้เกิดไม่ทันได้เห็นพระเพลาฉบับจริงที่เคยรักษาไว้ในเรือนแฝดอายุกว่า100 ปีหลังนี้หากคำคนรุ่นก่อนย้ำให้ภูมิใจว่าเกิดในสายตระกูลผู้รักษาเอกสารสำคัญมีเนื้อหาเล่าถึงการกัลปนาวัดในเมืองพัทลุงที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้มีข้าพระโยมสงฆ์ทำหน้าที่รับใช้บำรุงวัดแทนการส่งภาษีเข้าเมืองหลวง รวมถึงตำนานนางเลือดขาวอุปถัมภ์พระศาสนาซึ่งสัมพันธ์กับการสืบทอดพระพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาวงศ์ในคาบสมุทรภาคใต้
มันมาจากโลกนี้พี่ก็ตั้งมา ติ้งปลาติ้งปลาแบบติ้งกัน
ค่ะ
ถึงมาถึงบางแก้วตายเลย
คุณตาถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ด้วย
นั่นก็ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นี่เมื่อเรานับถือตายายที่บ้านเราเนี่ยนะ ถึงเราว่าตั้งทุกวันทุกที่นะพอว่าวันเราก็ตั้งตายายวันเช้าวันข้าน
เพราะว่าเราว่ามันเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษด้วย
นั่นเป็นตัวแทนของเขาคนนับถือ
วิธีที่เขานับถือ แม่เจ้าอยู่หัวฝั่งนู้นหรือว่านางเลือดขาวทางนี้ก็คือรูปแบบเดียวกันก็คือนับถือผู้ที่ มีบุญผู้ที่ทำกุศลผู้ที่ใจบุญผู้ที่จิตใจอบอ้อมอารีนี่สิ่งเหล่านี้คือคติธรรมของคนในเขตนี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามันหมดไปเลยอย่างวันนี้เราไปเห็นเนี่ยมันไม่ได้หมดมันอยู่กับ คนมันยังอยู่ในคนอายุรุ่น80 70ใช่ไหมคะยังรู้สึกว่าเนี่ยเขาไม่รู้อะไรมากไปกว่าสิ่งเหล่านี้ต้องทำสิ่งเหล่านี้ต้องเหมือนกับ เป็น สัญญาประชาคมของกลุ่มชาวบ้าน
วัดเขียนบางแก้วเป็นวัดสำคัญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเล่ากันว่าเจ้าพระยากุมารและนางเลือดขาวเป็นผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกามาบรรจุไว้ในพระมหาธาตุเจดีย์ภายในวัด ในอดีตทุกวันแรม1 ค่ำเดือน 6 วัดจะจัดงานประจำปีด้วยการประชันมโนราแล้วตระกูลผู้รักษาพระเพลาจะจัดงานสมโภชพระเพลาในวันถัดมา ธรรมเนียมที่เคยสืบทอดว่างเว้นไปนานเพราะลูกหลานต่างแยกย้ายไปหลายถิ่นวันนี้ทายาทสายตระกูลผู้รักษาพระเพลากลับมาได้พบหน้าและร่วมจัดงานบุญฉลองรำลึกถึงบรรพบุรุษอีกครั้งน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน
ไอ้ที่